อ่าเดี๋ยวผมจะขออนุญาตแนะนำตัวน้องๆแต่ละตัวก่อนนะครับผม ตัวแรกครับผมที่อยู่ทางซ้ายมือสุดครับผมชื่อว่าน้องพิงคลาว เป็นกระบือที่ได้รับพระอ่าได้รับการไถ่ชีวิตพระราชทานมาครับผมอายุประมาณสองขวบครึ่งครับผม อ่าเป็นกระบือเพศเมีย
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
ตัวที่สองอยู่ตรงกลางครับผมชื่อว่าน้องขาวผ่องอ่าเป็นกระบือที่ได้รับการไถ่ชีวิตมาเหมือนกันครับผม ส่วนที่ขวามือชื่อว่าพี่ขันทอง เป็นกระบือที่ได้รับการยืมมาจากจังหวัดอุทัยธานีครับผม ซึ่งเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นกระบือเผือกสายพันธุ์พัฒนา ซึ่งปัจจุบันนี้มีมูลค่าสูงมากครับผม อ่าอ่าอ่าประวัติของพี่ขันทองครับผมพ่อของพี่ขันทองชื่อว่าพี่แก้วฟ้า อ่าเขาเรียกว่าเป็นพญาควายเผือกครับผมปัจจุบันมีมูลค่ามากถึงหกสิบล้านบาทเลยทีเดียวครับผมอ่าพี่แก้วฟ้า
พี่ขันทอง เออ
ส่วนกระบือก็จะมีด้วยกันหลากหลายสายพันธุ์ครับผมน้องๆอ่ากระบือจะมีอยู่ หลักๆจะมีอยู่เป็นสายพันธุ์กระบือป่ากับกระบือบ้านครับผมกระบือป่า จะมีลักษณะลำตัวสูงใหญ่กว่ากระบือบ้านโดยทั่วไปประมาณ สองถึงสาม เท่า ซึ่งกระบือป่าโตเต็มวัยจะสูงได้ถึง สอง เมตร และหนักได้ถึง หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม ถ้าเปรียบเทียบกับกระบือบ้านทั่วไปครับผม อย่างน้องพิงพราวที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ครับผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าๆอ่ะใช่สูงประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าๆกระบือป่าสูง สอง เมตร จะเห็นได้ชัดว่าแตกต่างกันอย่างมากครับผม แต่ว่ากระบือป่าณปัจจุบันนี้ลงเหลือน้อยมากครับผมเหลืออยู่แค่ฝูงเดียวในประเทศไทย
เก็บไว้ดูเอง
อาศัยอยู่ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งจังหวัดอุทัยธานีครับผมเป็นกระบือป่าฝูงสุดท้ายในประเทศไทย ส่วนน้องๆที่อยู่นี้จะเป็น อยู่ในกลุ่มของกระบือบ้าน ที่กระบือบ้านก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มเหมือนกันจะเป็นกลุ่มของกระบือแม่น้ำและกระบือปักครับผม น้องสามตัวนี้จะอยู่ในกลุ่มของกระบือปลัก กระบือปักเป็นกระบือที่อาศัยอยู่ในแถบทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับผมอ่า อ่าอยู่อาศัยอยู่ในแถบประเทศไทยลาวพม่ากัมพูชาครับผมกระบือชนิดนี้เขาจะมีลักษณะเด่นตรงที่ความสวยงาม ความฉลาดและความเชื่องครับผมเหมาะสำหรับเลี้ยงไว้เพื่อ ฝึกและใช้แรงงาน ส่วนกระบือแม่น้ำครับผมเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่อาศัยอยู่ในแถบทวีปไออา อ่าแถบประเทศอินเดียปากีสถานครับผม ซึ่งกระบือกระบือชนิดนั้นครับผมเขาจะมีลักษณะเด่นตรงที่เต้านมขนาดใหญ่ เหมาะสำหรับเลี้ยงไว้เพื่อรีดนม อ่าของเรานี้เหมาะสำหรับเลี้ยงไว้เพื่อฝึกและใช้แรงงานครับผม เมื่อกี้บอกว่ากระบือของเรามีลักษณะเด่นตรงที่ความสวยงามความฉลาดและความเชื่องครับผม น้องกระบืออ่าสายพันธุ์ปักของเราครับผมสวยงามถึงขั้นว่ามีการเขียนตำราการดูกระบือ เรียกว่าตำราอุดมทัศนีครับผม เป็นวิธีการดูกระบือปลักสายพันธุ์ไทยครับผมเรียกหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการดูอัตลักษณ์หรือเบญจลักษณ์มีวิธีการดูด้วยกันห้าประการครับผม ลงลงได้ไหม อ่ามีวิธีการดูด้วยกันห้าประการ ตรงนี้อาจจะมองไม่ชัดเท่าไหร่ครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะขอบรรยายไปแล้วกันครับผม จุดแรกที่ดวงอ่าที่หัวคิ้วหัวตาเขาครับผมจะมีขนสีขาวอยู่ จุดนั้นเรียกว่าตาแต้มครับผม จุดที่สองจะมีจุดสีขาวสองจุดตรงแก้มคล้ายๆกับลักกับลักยิ้มครับผม จุดนี้เรียกว่าแก้มจ้ำจุดที่สามจะมีเหมือนน้องเขาใส่สร้อยคอสีขาวอยู่ครับผม เรียกว่าสร้อยคอขาวหรืออ่องคอขาว จุดที่สี่คือถุงเท้าสีขาวครึ่งน่องทั้งสี่ข้างครับผม และจุดที่ห้าคือปล้องขาดำจะมีขีดสีดำตรงข้อเท้าหรือข้อปีกคล้ายๆกับลายข้อเท้าครับผม อ่ะมองที่อ่าอ่ารูปปั้นอาจจะเห็นชัดกว่าครับผมอ่ารวมกันเป็นห้าอย่างครับผมสำหรับอัตลักษณ์หรือเบญจลักษณ์ของกระบือไทยคือตาแต้ม แก้มจ้ำอ่องคอขาว ถุงเท้าขาวแล้วก็ปล้องขาดำครับผม อ่า
วันนี้ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับฝนตกถ้างั้นก็ได้ไปให้อาหารแล้วก็ไปดูอย่างใกล้ชิดนะครับอันนี้ก็กันพี่ๆแล้วก็น้องๆด้วยเผื่อ ฝนตกฝนฝนไม่สบายอีกกลับไปเรียนไม่ได้ นะครับเราก็อาจจะบรรยายข้างบนรถกันนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพี่เชิญเดี๋ยวกลับรถได้เลยครับ เดี๋ยวส่วนต่อไปนะครับ จะไปในส่วนของแปลงที่สองนะครับ แปลงที่สองเนี่ย มีชื่อฐานว่าการแก้ไขปัญหาตามสภาวะวิกฤตนะครับ ก็อย่างเช่นที่ว่า เมื่อภัยมาเนี่ยเราจะเอาตัวรอดยังไงนะครับ แต่เราก็จะแบ่งเป็นฐาน มีเจ็ดฐานการเรียนรู้นะครับ แต่วันนี้ในหลักสูตร บี สอง เนี่ย เราอาจจะ บอก บางฐานนะครับที่จำเป็น นะครับ จะสอนประมาณนี้ครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็น่าจะเปียกเรียบร้อยแล้วนะฮะ เพราะว่าเราลงดูแปลงนะครับ แปลงในส่วนของแปลงที่หนึ่ง ของเราก็จะดีหน่อย แต่ไปวัดดวงว่า ช่วงที่เราเดินลงไปที่หนึ่งเนี่ย ฝนจะตกหนักกว่านี้หรือเบากว่านี้นะครับ ยังไงก็เปียก แต่ตอนนี้เราได้เปรียบคืออยู่บนรถไปก่อนนะครับ ประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวสักครู่นะครับ
ถาม
<laughs> อันนี้คือเข้าในส่วนของแปลงที่สองใช่ไหมครับเข้าประตูหลัง
แต่เครื่องเปลี่ยน เป็นเครื่องเจวางแก๊สเรียบร้อย ก็ก็ประหยัด แต่ใช้งาน แต่ภายในไม่ได้เปลี่ยน
จริงๆพื้นที่ในศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ เนี่ยมีทั้งหมด สองร้อยสามสิบสอง ไร่นะครับ อย่างที่ประธานท่านได้กล่าวเปิดไว้นะครับ แต่จะ เดินดูทั้งหมดก็คงไม่ไหวนะฮะ แค่ประมาณสักกิโลสองกิโลก็น่าจะเหนื่อยกันแล้วนะฮะ ก็ที่เดินครบทุกขาแน่ๆคือในส่วนของแปลงที่หนึ่งนะครับ เจ็ดสิบหก ไร่
ไฟมองไม่เห็น ไฟหมอก
ด้านด้านองค์พระพี่จะเป็นแปลงแปลงอ่าแปลงปลูก ปลูกหญ้าให้กับกระบือนะครับ แต่ละสายพันธุ์เอ่อ ตามแต่ละสายพันธุ์เนี่ยสรรพคุณก็จะไม่เหมือนกันนะครับ